นิยายรักโรแมนติก เรื่อง Ti amo Italy หรือมนต์รักอิตาลี ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ตอนที่สี่ เอาพาสต้าคาโบนาร่าค่ะ ฉันเงยหน้าขึ้นจากเมนูหันไปบอกพนักงานที่ยืนรอรับออเดอร์อยู่ ส่วนนิกก็พูดสั่งอาหารเป็นภาษาอิตาลี แล้วพนักงานก็เดินกลับไปในครัว นิกสั่งอะไรไปน่ะ เดี๋ยวก็รู้ครับ ฉันมองไปรอบๆร้าน น่าแปลกที่ร้านนี้อยู่ในย่านท่องเที่ยว แต่กลับเต็มไปด้วยลูกค้าชาวอิตาเลียนที่มากันเป็นกลุ่ม คุยกันเสียงดังอย่างออกรส ว่าแต่นิกมีแฟนหรือยัง ฉันถามเพื่อทำลายความอึดอัดบนโต๊ะอาหารที่ว่างเปล่า นิกไม่ชวนคุยอะไรเลย เขาเอาแต่นั่งจ้องหน้าฉันอย่างเดียว ยังไม่มีครับ จริงเหรอ ผู้ชายอย่างนิกเนี่ยนะจะโสด ไม่น่าเชื่อ ผู้ชายแบบพี่คือแบบไหนล่ะ ก็แบบว่าหล่อ ดูดี มีเสน่ห์ ใจดี คอยดูแลเอาใจใส่คนอื่นแบบนี้อ่ะ ลินว่าผู้หญิงที่ไหนก็หลงรักหมดแหละ อย่างน้อยภาพเขาในความทรงจำของฉันก็ประมาณนี้แหละนะ แล้วรักไหมล่ะครับ นิกย้อนถามจ้องตาหญิงสาวตรงหน้าพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ อืม ถามกลับเฉยเลยนะ ฉันไม่หลบตา กลั้นหายใจสบตาสู้เขาประมาณห้าวินาทีก่อนจะยิ้มมุมปากแล้วตอบกลับไป ลินก็แค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งนะ นิกคิดว่าไงล่ะ ผู้หญิงธรรมดาที่สามารถหลงรักผู้ชายอย่างนิกได้ ถ้าหากว่านิกคิดกับฉันมากกว่าน้องสาวนะนะ ฉันคิดในใจ นิกหัวเราะในลำคอ เดี๋ยวนี้ต่อปากต่อคำเก่งจังเลยนะครับ ว่าแต่ลินล่ะ ตอนนี้คบกับใครอยู่ไหม แหมย้อนถามลินเฉยเลยนะ เล่าให้ฟังก็ได้ ลินเคยมีแฟนตอนเรียนมหาลัยน่ะ แต่เลิกเพราะเขาไม่อยากให้ลินมาทำงานแบบนี้ ไม่อยากให้ลินเดินทางบ่อย แบบว่าระแวง กลัวลินไปเจอคนใหม่น่ะ สรุปสุดท้ายเขาก็ไปมีคนใหม่ซะเอง ตลกดีนะ หลังจากนั้นลินก็ตัดสินใจว่าอยู่เป็นโสดแบบนี้แหละดีแล้ว เดินทางไปไหนจะได้ไม่ต้องคอยพะวงโทรรายงานตัวตลอดเวลา จบแล้วเหรอ พี่กำลังฟังเพลินเลย เล่าเรื่องนิกบ้างสิ ลินอยากฟัง นิกเคยมีแฟนมาก่อนไหม ทำไมตอนนี้ถึงโสดล่ะ พี่ไม่เคยคบใครจริงจังนะ พยายามเปิดใจแล้ว แต่ก็รู้สึกว่ายังไม่อยากคบใครนะ ตอนนี้ผู้หญิงรอบตัวก็เป็นเพื่อนสนิททั้งนั้น แหม แล้วเพื่อนสนิทเหล่านั้นเขาคิดมากกว่าเพื่อนหรือเปล่านะ แต่ถ้าพี่ให้เป็นแค่เพื่อนก็คือเพื่อนล่ะครับ แล้วทำไมถึงยังไม่พร้อมล่ะ หรือว่านิกมีใครในใจอยู่แล้ว นิกเงียบไปสักพักเหมือนชั่งใจว่าจะตอบยังไงดี ก็ทำนองนั้นแหละ หลายปีก่อนพี่ให้สัญญากับผู้หญิงคนหนึ่งว่าพี่จะรอเขา และพี่ก็เฝ้ารอเวลาที่จะได้เจอเขาอีกครั้งมาตลอด นิกให้คำตอบพร้อมกับสบตาหญิงสาวตรงหน้า เจ็บจัง ทำไมรู้สึกเจ็บจี๊ดขึ้นมากลางอกแบบนี้นะ มันต้องเป็นเรื่องปกติสิที่นิกจะมีคนที่ชอบอยู่แล้ว แต่ทำไมความจริงข้อนี้มันทำให้ฉันเจ็บปวดแบบนี้นะ แล้วถ้านิกเจอเขานิกจะขอเขาเป็นแฟนไหม เอาจริงๆพี่ก็ยังไม่แน่ใจว่าถ้าพี่เจอเขาอีกครั้ง เขาจะยินดีเปิดใจคบกับพี่หรือเปล่านะสิ ความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่มันซับซ้อนเนาะ บางทีมันก็อาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่คนสองคน อาจจะมีคนที่สามคนที่สี่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้ จริงไหม พนักงานเสิร์ฟทำลายบรรยากาศอึดอัดด้วยการยกอาหารและเครื่องดื่มมาวางบนโต๊ะ ตรงหน้าของฉันมีพาสต้าคาโบนาร่าวางอยู่ ฉันเหลือบมองส่วนของนิก ดูเหมือนจะเป็นเส้นพาสต้ามีกุ้งโปะอยู่ด้านบน มันคือ ชิมฟาดิโวโล คำว่า diavolo ในภาษาอิตาลีหมายถึง devil บ่งบอกว่าเมนูนี้มีรสชาติเผ็ดร้อนยังไงล่ะ แต่มันก็เผ็ดจากพริกไทยและกระเทียมนะ ไม่ได้เผ็ดเหมือนพริกที่ไทย นิกบอกเมื่อเห็นฉันมองจานเขา ลินขอชิมของตัวเองก่อนนะ เดี๋ยวจะชิมของนิกด้วย ว่าแล้วฉันก็จ้วงส้อมลงไปม้วนเส้นพาสต้าแล้วตักเข้าปาก อืม ก็ดีแหละ แต่ไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่ ฉันพูดขณะเคี้ยวพาสต้าในปาก พี่นึกว่าลินไม่ชอบกินพวกพาสต้าคาโบนาร่าหรือพวกครีมชีสซะอีก ใช่ ตอนนี้ก็ยังไม่ชอบกินนะ แต่ว่ามาถึงถิ่นกำเนิดทั้งที่นี่ก็อยากลองชิมดู ก็จริงนะ ร้านนี้ทำสูตรดั้งเดิมที่ชีสทำจากนมแกะ รสชาติจะเข้มข้นและกลิ่นแรงกว่าบ้านเรา มิน่าล่ะเลี่ยนๆยังไงก็ไม่รู้ ขอลองชิมของนิกหน่อยสิ นิกตักเส้นพาสต้าและกุ้งใส่จานให้ฉัน เฮ้ยดีอ่ะ พอมีรสเผ็ดนิดๆแล้วอร่อยขึ้นมาเลย นิก ฉันทำเสียงอ้อนจ้องมองนิกตาแป๋วอยากจะขอแลกจานกับเขาเดี๋ยวนั้น ชายหนุ่มหัวเราะ ไม่ต้องมาอ้อนเลย ไม่ชอบกินพาสต้านี่ ลองชิมอันนี้ดูครับ นิกตัดสเต็กเนื้อที่วางอยู่กลางโต๊ะให้ฉัน มันคือ osso buco alla milanese สเต็กเนื้อสไตล์อิตาลีครับ พี่ว่าเราน่าจะชอบกินพวกเนื้อสัตว์มากกว่า ก็เลยสั่งมาเผื่อให้น่ะ นิก ฉันจ้องมองนิกด้วยสายตาขอบคุณเหมือนเด็กน้อย นิกหัวเราะให้กับท่าทางของฉัน ไม่ต้องขอบคุณหรอก พี่ไม่ให้ลินหิวตายเพราะสั่งอะไรที่ตัวเองไม่ชอบกินหรอกนะ นิกรู้ได้ยังไงว่าลินไม่กินของพวกนี้ แถมยังน้ำเปล่าไม่เย็นนี่อีก พี่มีลินเป็นน้องสาวตั้งหกปีเชียวนะ ลินกินเก่งแต่ก็ไม่ได้กินได้หมดทุกอย่าง พี่ก็เลยต้องจำไง ไม่งั้นเราก็จะงอแงตลอดถ้าสั่งอะไรมาแล้วไม่มีของที่กินได้ แต่มันตั้งสิบสองปีมาแล้วนะ ใครจะลืมน้องสาวคนเดียวในชีวิตลงล่ะครับ อ่ะ กินสเต็กไปนะ เดี๋ยวพี่จัดการคาโบนาร่าให้เอง นิกตอบพลางสลับจานอาหารให้เธอ คำก็น้องสาวสองคำก็น้องสาว นั่นสินะ ก็เป็นน้องสาวนี่นะ เธอคาดหวังอะไรมากกว่านี้หรอเอลิน หลังมื้ออาหารทั้งคู่ออกเดินมาตามถนน นิกบอกให้ฉันนั่งรอตรงม้านั่ง เขาหายไปครู่หนึ่งและกลับมาพร้อมของหวานในมือ ว้าว ฉันจ้องมองไอศครีมโคนสองอันในมือของนิก มาถึงอิตาลีทั้งทีก็ต้องลองชิมเจลาโต้ต้นตำรับแล้วนะ เชอร์เบตมะนาวหรือพิทาชิโอดีครับ มีให้เลือกแค่นี้หรอ งั้นเอาพิทาชิโอละกันไม่เคยกินเลย นิกส่งไอศครีมเนื้อครีมสีเขียวให้ฉัน อุ๊ยอร่อย อร่อยมากเลยนิก มันไม่เหมือนไอศครีมทั่วไปจริงๆด้วย รสชาติเข้มข้นเหมือนมีถั่วพิทาชิโออยู่ในปาก เหมือนจะเค็มที่ปลายลิ้นแต่หวานแบบไอศครีม อร่อยมากเลย ฉันพูดพลางก้มกินไอศครีมในมืออย่างเอร็ดอร่อย ทำให้ผู้ชายตรงหน้ายิ้มอย่างสบายใจ ฉันไม่เคยรู้เลยว่าเขาเองก็เฝ้าคิดถึงใบหน้าและรอยยิ้มของฉันแบบนี้มานานเช่นกัน ตอนที่ห้า ยังเดินไหวไหมครับ เดี๋ยวเราเดินไปลงรถไฟใต้ดินกัน นิกพาฉันเดินไปยังสถานีรถไฟใต้ดินที่อยู่ไม่ไกล เขาจัดการซื้อตั๋วแล้วก็พาฉันเดินตรงไปยังชานชาลา เมื่อรถไฟเข้าจอด บรรดาคนเดินทางทั้งหลายก็กรูกันเข้าไปในตัวรถไฟ นิกรีบคว้ามือฉันดึงเข้าไปด้านในสุด ให้ฉันยืนหลังชิดผนัง นิกยืนเอาแขนข้างหนึ่งยันผนังคร่อมอยู่ด้านหน้า แขนอีกข้างจับห่วงด้านบน ฉันเห็นนิกพยายามเกรงตัวเพื่อไม่ให้คนอื่นดันเข้ามา นี่มันจะใกล้เกินไปแล้วนะ ฉันได้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของนิก หัวใจฉันเริ่มเต้นรัวไม่เป็นจังหวะอีกครั้ง ฉันใช้สองมือขยุ้มชายเสื้อของเขาไว้แน่น ทันใดนั้น รถไฟที่กำลังจะเข้าจอดที่สถานีถัดไปก็เบรกกระทันหัน ต่อด้วยการกระตุกอย่างแรง ผู้โดยสารหลายคนร้องโหวกเวกโวยวาย แล้วรถไฟก็จอดในที่สุด รู้ตัวอีกทีฉันก็อยู่ในอ้อมแขนข้างหนึ่งของนิก ใบหน้าซบอยู่ที่หัวไหล่เขา ฉันแทบหยุดหายใจเลือดสูบฉีด หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกมา ประตูรถไฟเปิดออก มีคนออกไปและเข้ามาในปริมาณที่มากกว่าเดิม ทำให้ห้องโดยสารแน่นขนาดอีกครั้ง เราทั้งคู่ยังคงต้องยืนอยู่ในสภาพนั้นต่อไป ถ้ามาเองคนเดียวให้แทรกตัวไปยืนด้านในสุดนะ อย่าไปยืนรวมกับนักท่องเที่ยวตรงประตูทางเข้า มันชุลมุน อาจโดนขโมยของได้ เข้าใจใช่ไหม อืม เหมือนเขาจะจงใจกระชับวงแขนให้ฉันเข้าไปใกล้เขามากขึ้น จนทรวงอกของฉันเบียดเสียดกับแผงอกกว้างของเขา ทนหน่อยนะครับ นิกก้มลงมากระซิบเบาๆข้างหูของฉัน ฉันขนลุก พยักหน้าเบาๆตรงไหล่ของเขาเป็นการรับรู้ ฉันได้ยินเสียงชีพจรตัวเองเต้นรัวตุบๆ ไม่รู้ว่าฉันคิดไปเองหรือเปล่าว่าบางทีเสียงหัวใจที่ฉันได้ยินตอนนี้ อาจจะไม่ใช่เสียงหัวใจของฉันคนเดียว ประตูรถไฟเปิดออกอีกครั้ง นิกเลื่อนมือลงไปจับข้อมือของฉัน แล้วดึงฉันฝ่าฝูงชนออกมาจากรถไฟใต้ดิน เราเดินขึ้นมาบนถนนแคบๆ ฉันมองซ้ายมองขวาด้วยความสนใจ ตึกที่นี่ส่วนใหญ่ทำจากหินและอิฐสีน้ำตาล ไม่ได้มีลวดลายสวยงามอะไรมาก เห็นได้ชัดว่าเน้นความใหญ่โตและคงทน ฉันชอบสถาปัตยกรรมสไตล์นี้ มันดูยิ่งใหญ่อลังการ ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งแบบนักสู้โรมันดี ฉันยอมปล่อยมือจากนิก ยกกล้องถ่ายรูปคู่ใจขึ้นมาถ่ายอย่างอารมณ์ดี ถนนแคบๆทำให้ฉันรู้สึกว่ามีนักท่องเที่ยวแถวนี้เยอะเกินไป ระหว่างที่ฉันยกกล้องถ่ายรูปเพลินๆ ฉันโดนนักท่องเที่ยวเฉี่ยวชนหลายคน ฉันหันไปเห็นนิกอยู่ด้านหน้า แต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งเดินนำหน้าฉันอยู่ แต่จู่ๆก็มีชายร่างสูงผิวดำสองคน ที่ฉันคาดว่าน่าจะเป็นพวกยิปซีเดินตรงเข้ามาประชิด พร้อมยื่นสร้อยเส้นหนึ่งให้ฉัน ของที่ระลึกไหม ชายคนหนึ่งพูดเป็นภาษาอังกฤษ ไม่เอาค่ะ ฉันพูดเสียงดังพยายามเดินเลี่ยงไปทางอื่น ชายทั้งสองคนก็ยังคงเดินตามตื้อ ให้ฟรีนะ รับไปเถอะไม่เอาเงิน ชายคนเดิมยังคงพยายามยัดเยียดสร้อยให้ฉัน ฉันกำโทรศัพท์มือถือในมือและกล้องถ่ายรูปไว้แน่น ฉันเคยอ่านในกระทู้ในอินเทอร์เน็ตมาเยอะว่าที่อิตาลีมีกลุ่มคนที่เป็นมิจฉาชีพ พยายามจะขายสินค้าให้นักท่องเที่ยว เพียงแค่นักท่องเที่ยวรับของใส่มือตัวเองเท่านั้น พวกนั้นก็จะเริ่มคุกคามเรียกร้องเงินทันที ดังนั้นฉันจึงพยายามเลี่ยงไม่คุยด้วยดีที่สุด แต่สองคนนี้ก็ยังเดินตามฉันแจ น้องสาวคนสวย สร้อยสวยๆนี่ให้ฟรีนะ อย่าคิดมาก เป็นที่ระลึกไง ชายผิวดำสองคนยังคงเดินตามฉันมา ฉันยังคงเดินหนี พยายามแทรกตัวผ่านนักท่องเที่ยวคนอื่นบนถนนแคบๆเส้นนี้ ฉันกอดกล้องถ่ายรูปที่อกแน่น มือเล็กเริ่มมีเหงื่อซึม ทันใดนั้นชายที่ไม่เคยปริปากพูดใดๆเอื้อมมือมาจับแขนฉัน ชั่วพริบตาเดียวก็มีมือหนาจับที่ไหล่ฉัน ดึงฉันเข้าสู่แผงอกแกร่งอย่างรุนแรง พร้อมเสียงคำรามเป็นภาษาอิตาลี ฉันรู้ได้ทันทีจากกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆว่านิกมาช่วยฉันแล้ว สองคนนั้นรีบเดินออกไปอีกทางหนึ่งทันที พี่ขอโทษนะลิน ตกใจไหม เจ็บตรงไหนไหม มีอะไรหายไปหรือเปล่า นิกถามอย่างร้อนรน ลินไม่เป็นไร ไม่ได้มีของมีค่าอะไรด้วย ลินเดินตามนิกไม่ทัน ขอบคุณนะนิกที่มาช่วย นิกกอดฉันแน่น ตัวฉันสั่นเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัว นิกน่าจะสัมผัสได้ เขาถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะปล่อยฉันออกจากอ้อมอก เลื่อนมือไปจับมือน้อยๆของฉัน และเดินนำไป และแล้วเราทั้งคู่ก็เดินมาถึงน้ำพุเทรวี ว้าว สวยสมคำล่ำลือ คนเยอะมากด้วยนะเนี่ย จะถ่ายรูปยังไงดี ฉันยืนตกตะลึงอยู่ด้านข้างน้ำพุ บริเวณโดยรอบคราคร่ำด้วยนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก เท่าที่ฉันสังเกตเหมือนจะเห็นคนเอเชียเยอะมากๆ น้ำพุเทรวีเป็นน้ำพุแบบบาโรกที่ใหญ่ที่สุดในกรุงโรม ตรงกลางน้ำพุมีเทพเจ้าเนปจูน เทพแห่งท้องทะเลขี่รถม้าติดปีก ขนาบข้างด้วยไทรทัน เทพเจ้าที่ท่อนบนเป็นคนท่อนล่างเป็นปลา กำลังจัดการกับม้าสองตัวที่มีอาการแตกต่างกัน ตัวหนึ่งเชื่องอีกตัวหนึ่งพยศ เปรียบเทียบได้กับท้องทะเลที่สามารถสงบราบเรียบสวยงาม และเปลี่ยนเป็นทะเลที่บ้าคลั่งน่ากลัวได้เพียงเสี้ยวนาทีนั่นเอง มาครับ เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ ไปยืนตรงนั้นเลย นิกคว้ากล้องถ่ายรูปของฉันมากดชัตเตอร์ให้ แล้วส่งให้ฉันดูว่าชอบไหม จริงๆแล้วเขาก็ถ่ายรูปสวยอยู่นะ อย่างน้อยเขาก็จัดวางตำแหน่งของวัตถุต่างๆในรูปได้ดี สนใจอยากโยนเหรียญไหม โยนทำไมหรอ ฉันถามพร้อมหันไปดูนักท่องเที่ยวคนอื่นๆที่กำลังยืนเก้ๆกังๆหันหลังให้กับน้ำพุและโยนเหรียญไปด้านหลัง เขาเชื่อกันว่าหากโยนเหรียญลงไปในน้ำพุจะได้กลับมาเยือนกรุงโรมอีกครั้งน่ะ หรอ ฉันตอบรับเบาๆ สายตายังคงจับจ้องอยู่กับนักท่องเที่ยวจีนข้างๆที่กำลังจะโยนเหรียญ อยากรู้จังว่าเงินพวกนี้มันไม่หายหรอ ฉันถามด้วยความสงสัย เลื่อนสายตาไปมองบ่อน้ำพุที่เต็มไปด้วยเหรียญเล็กๆหลากหลายสกุลเงิน เขาบอกว่าในแต่ละวันมีคนโยนเหรียญลงไปในบ่อน้ำพุประมาณ สามพัน ยูโรเลยนะ ซึ่งเงินในส่วนนี้เขาก็นำไปบำรุงซุปเปอร์มาร์เก็ตสำหรับช่วยเหลือผู้ยากจนในกรุงโรม แต่บางครั้งก็มีคนมาขโมยเงินในส่วนนี้อยู่บ้าง แต่ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของที่นี่นะ เพราะความเชื่อนี้เรียกนักท่องเที่ยวได้เยอะเลยทีเดียว หรือลินจะลองขออย่างอื่นก็ได้นะ เขาบอกว่ามีคนขอเรื่องความรักแล้วสมหวังก็มีนะ ก็ดีนะ ลองดูไม่เสียหาย นิกมีเหรียญไหม ชายหนุ่มยื่นเหรียญให้ฉันพร้อมอธิบาย วิธีการโยนเหรียญต้องยืนหันหลังให้กับน้ำพุ แล้วใช้มือขวาโยนเหรียญผ่านไหล่ซ้ายให้ลงน้ำพุนะ โยนลงน้ำดีๆ อย่าไปปาใส่หัวใครเข้าล่ะ รู้น่า ว่าแล้วฉันก็หาตำแหน่งเหมาะให้ตัวเอง แล้วก็เริ่มอธิษฐานก่อนจะโยนเหรียญลอยลงไปตกในน้ำพุอย่างแม่นยำ ขอให้เจอรักแท้ที่กรุงโรมค่ะ ตอนที่หก วันนี้ฉันตื่นสาย เนื่องจากเมื่อวานนิกพาเดินไปเดินมาจนเหนื่อย หลังจากออกจากน้ำพุเทรวีแล้ว เขาก็พาฉันเดินชมวิวไปเรื่อยๆ แวะโบสถ์ข้างทางที่ฉันจำชื่อไม่ได้ แต่จำได้ว่าด้านในสวยมาก เดินไปจนถึงบันไดสเปน ที่ได้ชื่อนี้เพราะว่าอยู่ใกล้กับสถานทูตสเปน บริเวณเพียซาดิสปาญานี้เป็นแหล่งนัดพบนักท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้ จากนั้นนิกก็พาฉันแวะซื้อซิมการ์ดและให้ฉันยืมเงินเพื่อแลกเงินยูโร ก่อนจะนั่งรถไฟใต้ดินที่แสนแออัดกลับบ้าน นิกทำมื้อเย็นง่ายๆให้เราทั้งคู่ทาน ก่อนที่ฉันจะขอตัวไปอาบน้ำและหมดแรงหลับเป็นตายยันเช้า อ้าวนิกไม่เข้าออฟฟิศหรอ ฉันถามเมื่อเปิดประตูห้องนอนออกมาก็พบนิกนั่งอยู่ที่มุมโต๊ะทำงานของเขา พี่ก็ทำงานอยู่นะ แต่เดี๋ยวจะเข้าออฟฟิศตอนบ่ายครับ นิกตอบพลางพับหน้าจอคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กลงแล้วลุกเดินไปยังครัว หิวหรือยัง วันนี้ตื่นสายเชียว ลินทำเองก็ได้นะ แค่ขนมปังปิ้งเอง ฉันกุลีกุจอตามไปที่ครัวเมื่อเห็นว่าชายหนุ่มกำลังจะเตรียมมื้อเช้าให้ อยากช่วยพี่เหรอครับ นิกเข้ามาประชิดด้านหลังของฉัน สองมือเกาะที่เคาน์เตอร์ครัวคร่อมฉันไว้ตรงกลาง งั้นก็ช่วยอยู่ตรงนี้ระหว่างที่พี่ทำอาหารนะครับ ฉันตัวแข็งทื่อ ลมหายใจอุ่นๆของนิกรดต้นคอฉัน ทำเอาฉันหายใจหายคอไม่สะดวก ฉันผลักมือเขารีบหนีออกจากการเกาะกลุ่ม ซึ่งเขาก็ยอมปล่อยฉันโดยดี นิกยังคงยิ้มอย่างอารมณ์ดี อืม ถือเป็นการตัดสินใจที่ดีครับ รอตรงนั้นแหละครับคุณดี สิบโมงแล้ว ฉันยังอยู่ในชุดเสื้อยืดกางเกงยีนขาสั้น ฉันยังไม่มี plan ออกไปไหนเช้านี้ เนื่องจากเพลียจากการเดินเมื่อวาน นิกอยู่ในชุดเสื้อยืดบางๆสีขาว ทำให้ไหล่กว้างนั้นดูน่ากอดมากขึ้น ผมของเขายังคงยุ่ง เห็นได้ชัดว่าหลังตื่นนอนเขาน่าจะใช้เวลาอยู่หน้าคอมจนกระทั่งตอนนี้ มื้อเช้าวันนี้นิกทำ toast หรือขนมปังชุบไข่ทอด ฉันจำได้ว่าเป็นเมนูที่นิกเคยทำให้ฉันทานตอนเด็กๆ ในวันที่พ่อแม่ไม่อยู่บ้าน แล้วฉันต้องเดินไปบ้านข้างๆเพื่อหาอะไรกิน อืม คิดถึงจังเลย อร่อยเหมือนเดิมเลย ฉันเอ่ยชมพ่อครัว คิดถึงอาหารแต่ไม่คิดถึงพี่หรอ จริงๆตอนนิกย้ายออกลินคิดถึงนิกมากเลยนะ ลินก็ต้องเริ่มฝึกทำกับข้าวกินเองเวลาพ่อแม่ไม่อยู่บ้าน ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆ แหมก็คิดถึงอาหารอยู่ดีนั่นแหละ แล้วทำอะไรเป็นบ้างล่ะ ไข่เจียว บอกเลยว่าลินทำไข่เจียวอร่อยมาก เอาไว้เดี๋ยวลินทำให้นิกกินนะ ฉันบอกไปอย่างภาคภูมิใจ ฉันเงียบไปหนึ่งอึดใจ ความคิดบางอย่างแล่นเข้ามาในหัว สีหน้าเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียด แต่นิกก็ใจร้ายจัง หายไปเลย ไม่ส่งข่าวมาหาลินบ้างเลย ตั้งแต่ที่นิกมาบอกลา รู้ไหมลินนอนร้องไห้ไปหลายวันเลย แล้วลินไม่สงสัยหรอว่าทำไมแม่ให้ลินมาอยู่กับพี่ที่นี่ นั่นสิ ตอนแรกลินก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมแม่ถึงยังจำนิกได้ และไว้ใจนิกมากด้วยนะ ทำไมล่ะ เอ๊ะ หรือว่านิกติดต่อกับครอบครัวของลินตลอดโดยที่ลินไม่รู้หรอ ร่างสูงถอนหายใจเฮือกใหญ่ รอยยิ้มบนใบหน้าค่อยๆเลือนหาย ครับ ตอนที่พี่ย้ายออกมาใหม่ๆ พี่โทรหาคุณน้าเกือบทุกวัน คุณน้าบอกว่าลินร้องไห้หาพี่ไม่หยุดเลย พี่ไม่อยากให้ลินเศร้าไปมากกว่านี้ เลยขอให้คุณน้าไม่บอกลินว่าพี่อยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ และพอเปิดเทอมลินเข้ามัธยมก็ได้เจอเพื่อนใหม่ คุณน้าบอกว่าลินเลิกเศร้าแล้ว พี่ก็เลยเบาใจหน่อย แต่พี่ก็ติดต่อคุณน้าตลอดเลยนะ พี่โกงนี่นา ลินจะโกรธแม่ ทำไมแม่ถึงไม่ยอมบอกลิน ฉันร้องออกมาเบาๆ ร่างกายเริ่มสั่นเถิม มีน้ำใสๆคลออยู่ที่ตา ตอนนั้นลินอายุสิบสองไม่ใช่เด็กตัวเล็กๆที่ไม่รู้ภาษานะ ไม่มีใครรู้หรอกว่าลินรู้สึกยังไง ลินไม่อยากเศร้าให้พ่อแม่เห็น เลยพยายามเอาตัวเองออกไปเจอเพื่อนใหม่ ไปทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆ หวังว่าจะได้ลืมนิกไปบ้าง ลินบอกตัวเองให้ลืมนิกด้วยความโกรธ โกรธที่นิกหายไปแล้วไม่ติดต่อกลับมาเลย โกรธที่นิกลืมลินไปแล้ว แต่นิกรู้ไหม ยิ่งลินโกรธ นิกก็ยิ่งอยู่ในความทรงจำของลินตลอดเวลา นิกลุกขึ้นมาคว้าฉันเข้าไปในอ้อมกอด มือหนาลูบผมฉันเบาๆราวกับกำลังปลอบประโลม ฉันซบหน้าลงบนไหล่กว้างของเขา สูดหายใจเข้าออกช้าๆ ร่างสูงเชยคางฉันขึ้นและใช้นิ้วปาดน้ำตาออกจากแก้มของฉัน พี่ขอโทษนะคนดี ถ้าจะโกรธก็โกรธพี่คนเดียวนะ อย่าโกรธคุณน้าเลย ท่านเองก็ลำบากใจที่พี่ขอไว้แบบนั้นเหมือนกัน ฉันรู้สึกจุกอยู่ที่อก ร่างกายของฉันสั่นรัวในอ้อมกอดร่างสูง น้ำตาไหลรินอาบหน้าอีกครั้ง ในขณะที่มือหนาลูบผมฉันอย่างแผ่วเบา จากนี้ไปพี่จะไม่หายไปจากชีวิตของลินแล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะ พี่จะดูแลลินอย่างดี ชดเชยให้กับสิบสองปีที่หายไปนะครับคนดี ฉันเงยหน้าขึ้นมาสบตาเขา ในตาสีนิลทรงเสน่ห์คู่นี้ยังคงเหมือนในวันนั้นที่เขาทำสัญญากับฉันครั้งแรก นิกพูดจริงนะ นิกไม่โกหกลินใช่ไหม พี่ไม่เคยโกหกลินนะครับ น้องสาวคนสวยของพี่ ร่างสูงก้มลงจุมพิตหน้าผากของฉันอย่างอ่อนโยน อยากร้องไห้ต่ออีกหน่อยไหม แต่พี่เกรงว่าถ้าไม่รีบกินตอนนี้โทสต์มันจะเย็นชืดไม่อร่อยไปก่อนนะ ฉันพยักหน้าผละออกจากอ้อมกอดอุ่น ฉันนั่งก้มหน้าน้ำตายังคงไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง น้องสาวคนสวยของพี่ คำคำเดียวที่ได้ยินแล้วเกิดอาการหน่วงที่หน้าอกขึ้นทันใด ใช่สิ ไม่ว่าจะตอนนั้นหรือตอนนี้ เขาก็ยังมองฉันเป็นแค่น้องสาว เขาอยากดูแลฉันในฐานะน้องสาว ทำไมล่ะ ถ้าเราใกล้ชิดกันมากกว่านี้ จะมีวันไหนที่เขามองฉันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งไหม ลิน นิกเรียกฉันเบาๆ ตอนนี้เขาคุกเข่าบนพื้นข้างเก้าอี้ของฉัน ไม่สบายใจอะไรพูดออกมาได้นะ พี่อยู่ตรงนี้แล้ว ฉันจ้องมองสายตาคู่นั้นเนิ่นนานอย่างปวดร้าว ก่อนจะยกมือขึ้นปาดน้ำตาแล้วยิ้มออกมา ลินอยากรู้ว่าตลอดสิบสองปีที่ผ่านมา นิกคิดถึงลินบ้างไหม นิกจ้องตาฉันครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจดึงฉันเข้าไปในอ้อมกอดอีกครั้ง ไม่มีวันไหนที่พี่ไม่คิดถึงลินนะครับ สิ้นคำพูดนั้นร่างกายของฉันเริ่มสั่นระรัวอีกครั้ง ฉันสะอื้นอยู่ในอ้อมกอดเขา เขาลูบศีรษะฉันเบาๆแล้วกอดแน่นขึ้น ซุกใบหน้าลงบนผมของฉัน ขออยู่แบบนี้นานๆได้ไหม ฉันคิดถึงสัมผัสนี้ ฉันรู้สึกอบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูก เรากอดกันเนิ่นนาน เมื่อรู้สึกว่าร่างบางหยุดสั่นแล้ว นิกจึงดันตัวฉันออกแล้วสบตากับฉัน เด็กน้อย งอแงแบบนี้อยากได้อะไรครับ รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่แสนมีเสน่ห์ผุดขึ้นบนใบหน้าหล่อ นิกจะให้ลินได้หรอ ฉันปั้นหน้านิ่งในขณะที่สายตาจ้องมองรอยยิ้มที่ทำให้ฉันหวั่นไหวนั่น ก็ขึ้นอยู่กับว่าลินจะขออะไรนะ งั้นลินขอเก็บสิทธิ์นี้ไว้ขอวันหลังได้ไหม ฉันยิ้มอย่างมีเลสไนราวกับมีความคิดชั่วร้ายอยู่ในหัว สิ่งที่ฉันต้องการขอจากเขามีเยอะแยะเลย แต่ฉันรอได้ รอเวลาที่เหมาะสมค่อยขอเขาละกัน ชายหนุ่มเลิกคิ้ว ได้สิครับ อ่ะ หยุดร้องไห้แล้วมากินมื้อเช้ากันต่อนะ หลังจากช่วยนิกล้างจานเสร็จแล้ว ฉันก็เดินมานั่งเล่นโทรศัพท์ตรงโซฟา นิกเดินตามมาโดยมีขวดเล็กๆอยู่ในมือ เขาทรุดตัวลงนั่งบนพื้นข้างฉัน พี่นวดเท้าให้นะครับ นิกพูดพลางใช้มือจับเท้าข้างขวาของฉัน ฉันชักขาออกโดยอัตโนมัติ เดี๋ยวนะ นิกจะทำอะไรอ่ะ ไม่ต้องเลยนั่นเท้านะ ลินเกรงใจ เท้าลินแล้วยังไงล่ะครับ พี่จะนวดให้ไง เมื่อวานเดินเยอะ แถมลินใส่รองเท้าบูทด้วย พี่คิดว่าลินน่าจะปวดเท้า มาครับ นั่งนิ่งๆ เดี๋ยวพี่นวดให้ นิกเอื้อมมือไปจับเท้าขวาของฉันมาวางบนตักอีกครั้ง ไม่ต้องกลัวหรอกนะ พี่ไม่ทำอะไรหรอก แค่จะนวดเท้าเฉยๆ ฉันนั่งมองเขาด้วยความประหม่า ความอุ่นจากมือหนาของเขาทำให้ฉันผ่อนคลายความกังวล เอนตัวพิงพนักโซฟาอย่างสบายใจ ในขณะที่ฉันคล้อยตามความอ่อนโยนของเขา ปล่อยให้เขาเริ่มหยดน้ำมันนวดเท้าลงบนหลังเท้าและเริ่มนวด นิกก็เงยหน้าขึ้นมาสบตาฉันพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ หรือถ้าอยากให้พี่ทำมากกว่านี้ก็บอกได้นะครับ ฉันหน้าแดง รู้สึกได้ว่าเลือดสูบฉีดอย่างรวดเร็ว คำพูดสองแง่สามง่ามนี้ทำฉันเกร็งต้นขาแน่นโดยไม่รู้ตัว เงียบไปเลย ไม่ต้องมาอ่อยเลยนะ ไม่หลงกลหรอก ดีมากเยลิน เก็บอาการไว้ แหม พี่ก็พูดเผื่อไว้ เผื่อลินอยากให้พี่นวดน่องให้ด้วย ดูสิ กล้ามเนื้อน่องเริ่มแข็งแล้ว ดูบวมๆด้วย เห็นได้ชัดเลยว่าเกิดจากการเดินเยอะเมื่อวาน ไม่ต้องเกรงนะครับ เดี๋ยวพี่นวดให้นะ ผ่อนคลายนะครับคนดี ฉันได้แต่นั่งนิ่ง เนิ่นนาน รับรู้ทุกสัมผัสที่มือหนากดจุดนวด ฉันปล่อยให้เขาทำตามใจตัวเอง และก็ต้องยอมรับว่านิกนวดเท้าได้ดีจริงๆ เริ่มจากเท้า ฝ่าเท้า นิ้วเท้า หลังเท้า ข้อเท้า เลยมาถึงน่อง มันทำให้ฉันผ่อนคลายมากๆ รู้สึกว่าขาตัวเองเบาหวิวขึ้นมาทันใด ผู้ชายคนนี้น่ารักจริงๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ